บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ มื้อนี้ฝนรินเบิดมื้อครับพี่น้อง นี่ ซึ่งตอนนี้ก็ก็ยังยังมีละอองฝนอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศดีแรงครับมื้อนี้ ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผมว่าเหมาะที่สุดแล้วนะครับ ที่เป็นวันหยุด <laughs> นอนได้เบิดมื้อครับ นอนจนขี้คร้านพู้นล่ะนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงแล้วครับผม ฝนเพิ่งสิอ่าเซารินนะครับผม ผ้าที่ซักไว้ก็บ่แห้งบัดทีนี้นะครับ ผ้าบ่แห้งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ บ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดแหล้วครับผมก็คงจะหาชุดสำรองใส่ไปเฮ็ดงานก่อนมื้ออื่นนะครับ ส่วนที่มันบ่แห้งเราก็ตากต่อไป ตากลมไว้นี่ล่ะนะครับผม เพื่อมันสิแห้งนะครับ อ่า มักครับมักบรรยากาศจั่งซี้ล่ะนะครับ อันนี้ก็อยู่ริมถนนเสียงรถก็สิดังแหน่จักหน่อยครับผม นี่ต้นบักยมครับพี่น้อง พาเบิ่งต้นบักยม ต้นบักยมก็ โอ้ ใบดกแรงครับ ต้นนี้นี่ได้กินนะครับ ปีกายก็ได้กินอยู่นะครับ อืม บ่รู้ว่ามันออกช่วงใด น่าสิออกช่วงประมาณต้นปีนะครับ น่าจะออกประมาณช่วงต้นปี อื้อ เห็นหมากอยู่เดะนะครับ เห็น เห็นเป็นหน่วยมันอยู่นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ก็ยังมีหมากอยู่เดะครับ มีหน่วยมันอยู่ครับผม ต้นบักยม ก็ดีครับผมบรรยากาศจั่งซี้นะครับ เป็นวันพักผ่อนเนี่ย โอ้โฮ สุดยอดเลยนะครับ แดดก็บ่มีเดะครับมื้อนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง อื้อ เห็นดวงอาทิตย์อยู่พู้น เห็นอยู่แต่ว่าจั่งใดล่ะ เห็นดวงอาทิตย์แต่ว่าแดดบ่ออกครับ เพราะว่ามีเมฆหลายนะครับมื้อนี้ ท้องฟ้าแบบหม่นเบิดมื้อเลยครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดนะครับ ครับ บรรยากาศ ช่วงหน้าฝนจั่งซี้นะครับ ทุกอย่างก็สิเขียวขจีนะครับผม นี่เห็นบ่ ต้นมงต้นไม้ก็เขียวอุ่มหุ่มดีนะครับ หญ้าจั่งซี้นะครับ นี่น้ำแอะแจ๊ะนะครับ โอ้ เบิ่งพี่น้อง อะ โอ้ เห็นบ่